เจ้าพ่ออุลตร้าหรืออุลตร้าแมนเคนนั้นมีชื่อเสียงมาจากการโค่นล้มจักรพรรดิอวกาศจูด้าเมื่อ 50,000 ปีก่อนทำให้เขามีชื่อเสียงในเรื่องการต่อสู้มากมายเลยล่ะครับ
เมื่อ 30,000 ปี ได้เกิดสงครามดาวอุลตร้า ซึ่งอุลตร้าแมนเคนนั้นได้ประทะกับมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์จนได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ ด้วยสาเหตุนี้ทำให้สงครามจบลง และเอ็มเพอเรอร์ก็ได้ถอยทัพกลับไปทำให้อุลตร้าแมนเคนได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการหน่วยพิทักษ์อวกาศ และได้เลี้ยงดูเด็กกำพร้า ไม่ว่าจะเป็นโซฟี่ อุลตร้าแมน เซเว่น แจ็ค เอสจนได้รับฉายาว่าเจ้าพ่ออุลตร้าแมนในเวลาต่อมาครับ ไม่นานนักก็ได้เกิดเรื่องขึ้นเมื่อเบเลียวพยายามจะขโมยพลังงานพลาสมาและก็เป็นเจ้าพ่ออุลตร้าครับที่ขับไล่เบเลียวออกจากดาวอุลตร้าไป
ไม่นานนักเบเลียวก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับรูปร่างที่ดูแปลกตาไปครับและเข้าปะทะกับเจ้าพ่ออุลตร้าอีกครั้งหนึ่งตามวิกิบอกว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เจ้าพ่ออุลตร้าสามารถเอาชนะเบเลียวได้แต่ว่าด้วยบาดแผลฉกรรจ์ที่เจ้าพ่อโดนเอ็มเพลเลอร์ทำไว้จึงทำให้เจ้าพ่อเนี่ยพ่ายแพ้ไปครับแต่ว่าท้ายที่สุดครับเบเลียวก็ถูกอุลตร้าแมนคิงเนี่ยผนึกและขังเอาไว้ที่คุกอวกาศครับ
ต่อมาเจ้าพ่ออุลตร้าก็มีลูกชายคนหนึ่งและตั้งชื่อให้ว่าทาโร่ซึ่งเจ้าพ่อนั้นก็ได้สั่งสอนและฝึกทาโร่อยู่ตลอดจนร่างกายของเจ้าพ่ออ่อนแอลงไปเรื่อยๆแต่ว่าที่โลกกลับเกิดเรื่องใหญ่เมื่อเหล่าพี่น้องอุลตร้าถูกเจ้าเอเลี่ยนฮิปโปลิโตทำให้กลายเป็นหินซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าพ่ออุลตร้าต้องเดินทางไปที่โลกและเข้าต่อสู้กับฮิปโปลิโตแต่ว่าด้วยร่างกายที่อ่อนแอจึงทำให้เจ้าพ่อเพลี่ยงพล้ำลงไปสุดท้ายเจ้าพ่อก็ได้แบ่งพลังงานให้กับเอสจนทำให้เอสเนี่ยฟื้นคืนชีพแล้วสามารถจัดการเจ้าฮิปโปลิโตลงไปได้ครับหลังจากนั้นเหล่าพี่น้องอุลตร้าก็นำร่างของเจ้าพ่ออุลตร้าไปชุบชีวิตที่ดาวอุลตร้าต่อไปครับ
ต่อมาเจ้าพ่ออุลตร้าปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับในฐานะของซานตาคลอสและช่วยอุลตร้าแมนเอทครับในการจัดการสัตว์ประหลาดในคืนวันคริสต์มาสอีกด้วยหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าพ่ออุลตร้าเนี่ยก็เดินทางกลับไปพร้อมกับยูโกะเมียน้อยอดีตคู่หูของโฮคุโตะนั่นแหละครับ
ต่อมาเจ้าพ่ออุลตร้าก็ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับเมียน้อยอย่างยูโกะในการช่วยเหลือทาโร่ทำโมจิในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ครับ
เมื่อเรโอกับอาร์ต้านั้นสามารถแย่งอุลตร้าคีคืนมาจากเอเลี่ยนบาบาลูได้ทำให้เจ้าพ่ออุลตร้ากับเมียหลวงเนี่ยยอมรับเรโอเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของพี่น้องอุลตร้าครับ
เมื่ออุลตร้าแมน 80 สิ้นหวังแต่ทันใดนั้นยามาโตะก็ได้กำลังใจจากเจ้าพ่ออุลตร้าซึ่งทำให้ยามาโตะมีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและแปลงร่างต่อสู้กับสัตว์ประหลาดต่อไปครับ
ต่อมาเจ้าพ่ออุลตร้าเนี่ยได้สั่งเมบิอุสเนี่ยไปดูแลโลกต่อจากอุลตร้าแมน 80 ครับเพราะว่ากังวลเกี่ยวกับภัยพิบัติร้ายเนี่ยที่กำลังมาเยือนโลกครับ
เมื่อเจ้าจาชูไรทำให้เมบิอุสกลายเป็นทองคำอย่างนี้ผู้บัญชาการอย่างเจ้าพ่ออุลตร้าต้องลงมาช่วยเมบิอุสแล้วล่ะครับและช่วยกันปราบเจ้าจาชูไรลงให้สิ้นซากครับ
เมื่อคุกอวกาศถูกเจ้าเอเลี่ยนซาลับโจมตีทำให้เบเลียวที่อยู่ในคุกอวกาศออกมาอาละวาดและถล่มดาวอุลตร้าอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งครั้งนี้นี่เบเลียวเนี่ยต้องรับมือกับเจ้าพ่ออุลตร้าที่สปาร์คทาวเวอร์แต่ว่าก็เป็นเบเลียวครับที่เป็นฝ่ายชนะไปหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพลังงานพลาสมาถูกขโมยไปเนี่ยดาวอุลตร้าเนี่ยเป็นน้ำแข็งในปกคลุมมากมายแล้วเจ้าพ่ออุลตร้าเนี่ยก็โดนแช่แข็งไปด้วยแต่ว่าโดยการช่วยเหลือของซีโร่ครับจึงสามารถเอาพลังงานพลาสมาเนี่ยกลับมาได้ซึ่งทำให้ทุกคนที่ดาวอุลตร้าเนี่ยหายแข็งกันหมดเลยครับรวมถึงเจ้าพ่ออุลตร้าด้วยเขาเรียกว่าหำหด
คนละแข็งไรเวนเมื่อเบเรียลคิดแผนการทำลายโลกโดยการประทะกับซีโร่และจี๊ดดูเหมือนว่าจี๊ดสู้มันไม่ได้เลยแต่ว่าเจ้าพ่ออุลตร้าก็ปรากฏตัวออกมาและเข้าต่อสู้กับเบเรียลแต่ว่านั่นก็ทำได้แค่ยื้อเท่านั้นสุดท้ายจี๊ดก็เป็นคนลงมือสังหารพ่อตัวเองไปซะ
และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของที่เจ้าพ่ออุลตร้าเดินทางเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจการเดินทางแบบไหนหรือว่าอาจจะมีเบเรียลได้อาจจะมีจีนอย่างเงี้ย สนใจคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ย
ยังไงต่อ
เราเนี่ยจะให้คุณแจ๊เนี่ยอ้าปากให้หมาเนี่ยสำรอกออกมาทางจมูก
แต่ผมจะให้คุณมอสเนี่ยอ้าปากรองรับอ้วกคุณแจ๊ดอีกทีหนึ่ง
ไอ้